อ้าวดูสิครับวันนี้เราอยู่กับของเล่นไปเลยครับไป มาแล้วครับมาแล้วครับทีละตัวทีละตัวต่อแถวกันมาโอ้ โหมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้มีซูเปอร์ฮีโร่นอนอยู่ตรงนี้ด้วยไปแล้วครับเราจะไปไหนกันไปแล้ว โอ้ โอ้ โหคว่ำแล้วครับเดี๋ยวเราต้องไปเอามันขึ้นก่อนนะครับจะพามันไปวิ่งเล่นอีก ครับไปเลยครับ โอ้ โอ้ อ้าวหยุดโอ้โห มากันเป็นแถวเลยนะครับ อ่าครับตัวสุดท้ายก่อนเลยนะครับ นี่เรียกว่า Lion
Lion.
โอ้ ตัวถัดไป elephant
Elephant.
ตัวถัดไป กอริลลา คอง
King Kong.
ตัวถัดไป cow
Cow.
โอ้ ตัวถัดไป buffalo
Buffalo.
horse
Horse.
ม้า โอ้แล้วดูสิครับ โอ้เจอซูเปอร์ฮีโร่ด้วย โอ้ไข่ไดโนเสาร์ โอ้เต็มเลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย